สวัสดีค่ะ พบกับครัวมาดามทีเชอร์ตั๊กกี้นะคะ วันนี้จะพามากิน แซลมอนค่ะ ซื้อแซลมอนมานะคะ ใหญ่มาก วันนี้จะพามากินแซลมอน น้ำจิ้มปลาร้า vs น้ำจิ้ม ซูชิกับ วาซาบินะคะ วันนี้ตั๊กกี้ก็จะพา มากินแซลมอนอร่อยอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Madam Teacher Takky Madam Teacher Takky Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามากิน แซลมอนกับผักนะคะ อลังการผักมากเลยวันนี้ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะคะ ผักแต่ว่ามันล้นแล้วก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มปลาร้า vs น้ำจิ้ม ซูชิกับ อะไรนะ วาซาบิเนี่ยค่ะ วาซาบิ หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ตามร้าน ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ กินกับ น้ำโค้กค่ะ กินอะไรก่อนดี กินปลาร้าก่อน <laughs> น้ำจิ้มปลาร้านะคะ พริกสด เลิศ เลิศเลิศ กินด้วยกันค่ะ คราวนี้มาลองน้ำจิ้ม ซอสญี่ปุ่นบ้างนะคะ กับวาซาบิ เลิศเหมือนกัน กับแครอทนะคะ หมูรุด บ้านนี้เรียกหมูรุด หมูรุด ตักกี้ไม่ได้ราดนะคะ เพราะว่ามีน้ำจิ้ม2ถ้วย 2น้ำจิ้มแตกต่างกันก็เลยไม่ได้ราด จิ้มเลยค่ะ สุดยอด ถามว่าชอบอันไหนนะคะ ตักกี้ชอบปลาร้า <laughs> ตักกี้ชอบน้ำจิ้มปลาร้านะคะ คุณนะเอ้ย ผักหลากหลายนะคะ มีอันนี้ด้วย พราบิก้า พราบิก้า สีเหลือง สีแดง สีเขียวนะคะ บ้านเราเรียกอะไร พริกหยวกเหรอ ที่นี่เรียกพราบิก้า อันนี้ หัวไชเท้านะคะ บ้านเฮาเอิ้นอัน หัวไชเท้าไง อร่อยค่ะ ตั๊กกี้ชอบกินผักนะคะ เดี๋ยวจะสอนลูกสาวให้กินผักด้วย จะได้แข็งแรง อันนี้ก็บำรุงน้ำนมนะเนี่ย น้ำจิ้มซ้ายขวาเลยนะคะ อยากกินอะไรเลือก อันนี้น้ำจิ้มปลาร้านะคะ เราก็ทำเหมือนส้มตำนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่มะเขือเทศ เครื่องปรุงเหมือนส้มตำเดะเลยค่ะ แต่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ใส่ จำนวนพริกนะคะ ปลาร้าเยิ้มๆค่ะ ปลาร้าเยิ้มๆ อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก ถั่วนะคะ เราสามารถเอามาตำได้เหมือนกันกับ ถั่วบ้านเรา รสชาติมันอร่อยจริงๆนะคะ มันจะอยู่ร้านลีเดน อยากได้อะไรไปจอบเอา เพราะว่า มีบ่หลาย ตั๊กกี้ชอบ มีผักหลากหลายนะคะ <laughs> เป็นคนชอบกินผัก เยอะแยะมากมาย ผักที่นี่นะคะ กรอบหวาน กรอบหวานค่ะ ทุกอย่างกินแบบสดๆ ผักกรอบหวานอร่อยค่ะ พาปริก้า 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 ทุกอย่างหากินง่ายๆนะคะ มีขาย แล้วตั๊กกี้จะชอบซื้อมาไว้ในตู้เย็นเยอะๆ เพราะว่าขี้เกียจออกไปช้อปปิ้งบ่อย เกลียดออกไปบ่อย ซื้อมาไว้ที่บ้าน ทีละเยอะๆเลย มีความสุขมากเลยนะคะ ที่อยู่ที่บ้าน อยากกินอะไรก็ทำกินเอง เพราะว่าตั๊กกี้ชอบทำอาหาร เป็นคนชอบทำอาหาร ไม่ค่อยชอบออกไปกินร้านอาหารเท่าไหร่ ทำเองอร่อยที่สุด <laughs> ออกไปกินได้ ก็จะเป็นพวกพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ร้าน ซูชิอาหารญี่ปุ่น ปาปริก้า สามอันนี้รสชาติจะต่างกันนะคะ แต่ตั๊กกี้ชอบสีนี้ สีเหลือง แต่ทุกอันมันก็หวานอร่อยนะคะ ความสุขของเราเนาะ ทำกินเอง ไม่ใช่เฉพาะอยู่ที่นี่นะคะ ทำเองกินเอง อยู่ที่ประเทศไทยก็ทำกินเองเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านนะคะจะเป็นคนทำอาหาร แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นแม่หรือว่าน้องชาย เพราะว่าเราที่บ้านเราจะชอบทำกินเอง มากกว่านะคะ สบายใจ นั่นแหละค่ะ ชีวิตตั๊กกี้ ก็ทุกอย่างก็โอเคดีมาก ดีมากๆนะคะ ฝากถึงที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สบายดีทุกอย่าง <laughs> สบายดีทุกอย่าง แฮปปี้ทุกอย่างนะคะ ไม่เสียใจเลยที่ ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่เสียใจเลย อยากบอกว่ามีความสุขมากๆ คนเราเนาะ อยู่ที่ไหนก็ มีความสุขถ้าเรามีครอบครัวที่ดี มีครอบครัวที่ เข้าใจซึ่งกันและกันให้เกียรติกันอะไรทุกอย่าง สร้างความสุขกับคนที่บ้านเนาะ แล้วทุกอย่างมันจะดีมากๆ มันจะดีเองนะคะ ตั๊กกี้ก็เป็นคนโชคดีมากที่ได้สามีเป็นคนใจดีนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกกรณีขอบคุณทุกคน ที่มอบความสุขในชีวิตของตั๊กกี้ให้ ที่มอบให้ตั๊กกี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่า ต่อไป ในคลิปหน้านะคะ จะเล่าให้ฟังว่า ตั๊กรู้จักกับสามีได้ยังไงนะคะ คนนี้เป็นพรวิเศษนะคะ ที่ตั๊กขอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตั๊กขอพรวิเศษจากที่ไหนนะคะ อุบไว้ก่อน มีความสุขมากที่มาอยู่ที่นี่ ยอมทิ้งทุกอย่าง ยอมทิ้งอนาคตที่ประเทศไทยถึงแม้ว่ามันกำลังจะเดินไปได้สวย แต่ว่าคนเราเนาะยังไงก็ต้อง มีครอบครัว เราอยู่กับครอบครัวเรา คือมันคือความสุขอะ <laughs> คิดถึงทุกคน คิดถึงนักเรียน คิดถึงทุกอย่าง เพราะว่าเราอยู่กับเด็กนะคะ มีความสุขกับเด็ก ที่อยู่กับเด็กมีความสุข ตั๊กกี้เป็นคนรักเด็กมาก แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองที่ ยังพูดถึง ยัง เอ่ยถึง ยังทักหา ยังอะไร แล้วก็นักเรียนนะคะ ที่ ทักหาทีเชอร์คิดถึงอย่างนี้นะคะ ก็คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ โอ้ย อย่าให้พูดเลย มันซึ้งอ่ะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะคะ อร่อย ขอบคุณที่ทุกคนไม่ลืม Teacher Takky คนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลับไปก็จะไปแวะหาเด็กๆนะคะ นั่นเลยค่ะ วันนี้ก็พามากินแซลมอนนะคะ แล้วก็แจกคำศัพท์นิดหน่อย ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ผัก เขาเรียกว่า grönsaker grönsaker บ้านนี้นะคะ เรียนรู้คำศัพท์ไว้นะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ grönsaker อันนี้สลัด gurka แตง morot แครอท paprika อะไรอีก มากมายนะคะ อันนี้ก็ lax ปลา lax lax fish ปลาแซลมอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะตั๊กกี้จะพามากินเมนูใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็อยู่บ้าน เลี้ยงลูกทำกับข้าวกิน อันนี้ก็คือว่างจากลูกกำลังนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวสักหน่อยแกก็ตื่นนะคะ เดี๋ยวถ้าชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะที่ปุ่มวงกลมที่เป็นรูป Teacher Takky นะคะ ติดตามตรงนั้นหรือว่าจะเข้ามาดูวิดีโออยู่ในช่องของ Madam Teacher Takky ก็เข้ามาดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ